คุณผู้ชมครับแคนครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วงเซลลูลอยด์ Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เรามีเบื้องหลังสุดพิเศษนะครับมาฝากคุณผู้ชมในช่วงเซลลูลอยด์ Pick ครับสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วงเซลลูลอยด์ Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง
ทุกคนชื่อแอนหมดเลย
แอนก็คือคนที่
ยากเหมือนกันนะคำถามเนี้ย
แอนในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่อยากเป็นตัวเอง
เติบโตมาพบเจอสิ่งต่างรอบตัว จนได้มากลายเป็นแอน
จริงๆแล้วแอนก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละที่ที่เขามีความ lost บางอย่างที่เขาแบบพยายามที่จะหาทางออกจากสิ่งที่เผชิญอยู่
เธอก็เห็นว่าหน้าเราเปลี่ยนใช่ปะ
มันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง
เป็นเหมือนตัวตนของคนยุคนี้ทุกๆคน
มีความสับสนในตัวเอง แล้วก็สับสนทางความรู้สึกของตัวเอง หรือแม้กระทั่งสับสนใน identity ของตัวเองเลย ก็คิดว่าหลายๆ คนก็คงจะเคยเจอความรู้สึกอะไรที่มันคล้ายๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
แอนในเรื่องเนี่ยมีหลายคนมากๆ เพราะงั้นแอนสำหรับหนูก็คือตัวตน
ตัวตนในหลาย ๆ มิติที่มันอยู่ในมนุษย์ทุกคนนะคะแค่ว่ามันคือมุมไหนด้านไหนในมนุษย์คนนั้นแค่นั้นเอง
มันจะได้เห็นความหลากหลายของมิติของความรู้สึกของ character ของบุคลิกของแอนภายในหนังเรื่องนี้ที่มันออกมาหลากหลายมากๆ แต่มันก็คือแอน
ลองคิดดูดีๆสิคะ จู่ๆคนเราน่าจะเปลี่ยนไปได้ยังไง
หน้าเธอเปลี่ยนอะ
ช่วงเซลลูลอยด์ Quote
Shazam?
แล้วก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Shazam ซึ่งฉายในปี สองพันสิบเก้า มาฝากดังนี้นะครับ Here's the thing about power. What good is power if you got nobody to share it with?
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่านี่คือสิ่งที่เกี่ยวกับอำนาจพลังจะดีแค่ไหนถ้าคุณไม่มีใครแบ่งปันมันด้วย
คุณผู้ชมครับแคนครับ น่าเสียดายมากครับหมดเวลาแล้วครับ ทั้งหมดนี้เป็น สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมเฮนรี่ทรานและคุณแคนอติรุจนะครับในรายการเซลลูลอยด์ของเรานะครับเราพบกันนะครับแคนทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้
ครับ
สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับแคน
ใช่เลยครับ ซึ่งใครที่พลาดชมรายการของเรานะครับ สามารถไปดูย้อนหลังกันได้ครับ เรามี YouTube Channel Celluloid ที วี Show นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นมี Facebook ครับ Celluloid ให้ติดตามกัน แล้วก็มีทั้ง Instagram นะฮะ Twitter ฝากกด Follow กันด้วยครับ Celluloid ที วี Show ครับ
แคนครับวันนี้เราต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ Cinemagica โรงภาพยนตร์ในบ้านนะครับท่านสามารถแวะมาชมประสบการณ์นี้ได้นะครับที่
ใช่ครับ
จี ดี Experience by Golden Duck ชั้น สี่ Stadium วัน
ครับ
มาง่ายมากเลยครับรถไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์รถเมล์รถยนต์
อืม
Grab มาได้ครบถ้วนหมดเลยสนามศุภชลาศัยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับสามารถแวะเวียนเข้ามาชมประสบการณ์นี้ได้นะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนสุดสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ